ศรัทธา มามีศีลธรรมใจถึง ใจดำ คนดู โหไอ้แห้งมันร้าย ใครๆก็รู้
ดำมันว่าเราแห้งเดี๋ยวก่อนไอ้ดำเดี๋ยวก่อน
ดำดำมาดูด้วย หลายคนเดี๋ยวถึงโอ๊ตไม่อยู่ข้างมึงนะพี่
เฮ้ยถึงกูจะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะเว้ย อย่าประมาท
ถามมาเลยว่าวันกินข้าวกี่ช้อน
กินทีแหละ
โอ้ยกูกำลังรออะไรกูตัวเองอยู่สักครู่
ว่านะ นี่ใส่มึงร้ายใครๆก็รู้ ไม่อายหมู อายมา ถึงจะเป็นมา ตัวแค่กระดิ่ง ระวังนะพอดีเบ้าตา เด็ดไทย ไม่ได้กลัวเนี่ย
ผ่านมา เห็นหมี ไม่เห็นมีมา เมื่อกี้เนี่ยกูผ่านมาเนี่ยกูเห็นแต่หมีไม่เห็นจะมีมา อ๋อเนี่ยมา มึงมาขวางหน้า ข้าทางคน มาหลุกหลิก ทำที่ข้อมือ จะจับและแบ่งคนละขา
สวยสวย
นี่ไม่ใช่คน ขวางทางข้าแม่หัวแอฟริกแล้วก็แทง มาเป็นมวน
เดี๋ยวไปลง
ไปนั่นเร็ว
ว่าขอบคุณนะขอบคุณพี่สาวด้วยขอบคุณน้อง
นี่ไม่ใช่คน
ขอบคุณน้องสาวด้วย
ขอบคุณมากครับ
ตูน ขอบคุณน้องตูนจากสังโก้นะครับ
ครับ
ครับ
จบจัง
จบแล้วครับ
เอาไปเก็บซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อน
เดี๋ยวสู้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวถือถือไว้ก่อน
จืดเฮ้ยไม่ใช่คน
ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ นี่ให้มานะครับขอบคุณน้องตูนจากสังโก้
ครับ
ต่อต่อ
นี่มามึงลงไปเลยพี่มึงลงไปเลยลง
ขอบคุณครับขอบคุณที่เรา
แหมน่าเอามีดฟันหน้าจริงเลย
หล่อๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยของเขา ของเขา
มวยที่อื่น นี่ไม่ใช่คน ขวางทางข้า นี่มึง รับเป็นมาไม่ใช่ ไล่เห็นใจดำไม่กลัวโดนมาดีดมาจากประตูนี้หรือมา มาทำเป็นระเบิดตากแตน ถ้าคิด หลีดเล่น ออกมา
เดรัจฉาน
นี่
จะไหวไหม
จัดการมันถ้าจับเป็นได้จับเป็นจะไปโชว์งานวัด
จัดการ
ฆ่าเลย ฆ่าทิ้งเลย
พี่น้อยสู้เขานะ
อ่าเอ๊ะ
ไหวไหมเนี่ย
วาย สองสองสองเท้าพอแล้ว ดีดสี่เท้าเลย เฮ้ย
กดเครื่องเรือมาแล้วเนี่ย
ไป ไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่เจ็บแต่ไม่จุก
ได้แล้วไม่กลัวเจ็บตัวหรือไง ไปได้ก็ดีอุ้ย